คาดการราคาอ้อยปี 64/65 คาดปริมาณอ้อยไม่ถึง 100 ล้านตัน เกษตรกรยังคงปลูกพืชอื่นอยู่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ในการติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวโซนกันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ตามที่ท่านผู้ชมนะครับ ก็ได้คอมเมนต์มาในคลิปนะครับ ว่าอยากให้คาดการณ์ราคา อ้อยในปี 2564/65 หน่อย หลังจากที่คาดการณ์ปริมาณอ้อยนะครับ คาดการณ์เงินตามนะครับ สมมุติฐานเรื่องเงินตาม หลังจากที่เราพอทราบคร่าวๆนะครับ เรื่องสมมุติฐานของเงินตามในปีนี้นะครับ ปี 2563/64 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ หลังจากปิดหีบไปแล้วนะครับ ใกล้จะปิดรอบ การคำนวณราคาแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ก็มีสมมติฐานของราคาอ้อยขั้นสุดท้ายของปี 63/64 ที่คาดการไว้แล้ว ว่า จะถึง 1,000 นะครับ 1,033 บาท 44 สตางค์นะครับ ในเขตที่ได้รับสูงสุดนะครับ ก็จะได้รับเงินเพิ่มอยู่ 113 บาท 44 สตางค์นะครับ ก็มามองถึง ราคาอ้อย ขั้นต้นฤดูการผลิต 2564/65 นะครับ ซึ่งก็น่าจะประกาศพร้อมกันนะครับ หลังจากที่ประกาศเงินตาม หลังเดือน กันยายนนะครับ หลังเดือนกันยายนไปนะครับเป็นเดือนตุลาคมนั้นก็จะเป็นช่วงที่คำนวณ ราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายและก็ราคาอ้อย เบื้องต้นของปี 64/65 นะครับ ซึ่งราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายปี 63/64 แล้วก็ต่อด้วยราคาอ้อยขั้นต้น ปี 64/65 ก็น่าจะราคาจะขยับขึ้น ถึง 1,000 บาทหรือเลย 1,000 บาท ไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิต 2564/65 ซึ่งสถานการณ์นั้น ก็ไม่ใช่ว่าย่ำแย่นะครับ ราคาถึงจะดีนะครับ เพราะว่า จากการคาดการณ์ปริมาณ ทั้งโลกจะขาดแคลนน้ำตาลบริโภคนะครับ ซึ่งการบริโภคน้ำตาลนั้นจะเพิ่มสูง มาก ขึ้นนะครับ แต่การผลิตน้ำตาลนั้นได้น้อยนะครับ หลังจากปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งประสบปัญหาภัยแล้งต่างๆนะครับ และอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับ ซึ่ง การคาดการณ์ผลผลิตอ้อยของไทยปี 2564/65 นั้นจะเหลือแค่ 13.7 ล้านตัน ลดลงจากปริมาณการ คราวก่อนนะครับ 6.3 ล้านตัน เนื่องจากชาวไร่ยังคงปลูกมันสำปะหลัง เพราะความต้องการที่แข็งแกร่งจากจีน ซึ่งจีนนั้นต้องการมันสำปะหลังมันเส้นไปผลิตเอทานอลนะครับและแอลกอฮอล์นะครับจึงทำให้เกษตรกรนั้นยังคงปลูกมันสำปะหลัง กันอยู่นะครับพื้นที่ปลูกอ้อยจึงยังไม่เพิ่มขึ้น ดังนั้นการคาดการณ์ปริมาณอ้อยของปี 64/65 ก็น่าจะไม่ถึง 100 ล้านตันนะครับผลผลิตอ้อยต่อไร่ในปีการผลิตนี้คาดว่าจะอยู่ที่ 10.15 ตันต่อไร่ เพิ่มขึ้นจากปริมาณการคราวก่อน 0.72 ตันต่อไร่นะครับถึงขณะนี้ประเทศไทยได้รับน้ำฝน เพิ่มขึ้น 20% จากค่าเฉลี่ย 30 ปี และเนื่องจากฝน ยังคงตกต่อเนื่อง คาดว่าในปีนี้จะได้รับน้ำฝน 1,600 มิลลิเมตรซึ่งเป็นผลดีต่ออ้อย ราคาอ้อยเบื้องต้นในปี 64/65 จะเพิ่มขึ้นทำให้ชาวไร่อ้อยเพิ่มการลงทุนในเครื่องมือและปุ๋ยเพื่อให้ผลผลิตอ้อยต่อไร่สูงสุดนะครับแต่ก็ยัง ไม่มากพอยังไม่ถึงกำลังหีบของโรงงานน้ำตาลนะครับคาดว่าผลผลิตน้ำตาลในปี 2564/65 จะอยู่ที่ 10.3 ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 2.74 ล้านตันแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับยังไม่ถึงเพดานที่เคยทำได้ถึง 11 ล้านตันของไทยนั่นเองนะครับดังนั้นราคาอ้อยเบื้องต้นก็น่าจะเลย 1,000 บาทก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม